ฝึกดูลายมือนะคะ อย่างข้าเจ้าเนี่ยเป็นคนที่สร้างชีวิตดีๆด้วยตัวเองตั้งแต่เด็กเลยนะคะ ด้วยอาศัยสติปัญญามันสมองของตัวเองนะคะ ก็จะมีเส้นพฤหัสค่ะเนี่ยค่ะ เส้นพฤหัสเนี่ยอาจจะเกิดจากเส้นชีวิตก็ได้หรือยังไงก็ได้นะคะ เส้นชีวิตที่ขึ้นมาจนถึงเนินพฤหัสเนี่ยหมายถึงเป็นคนที่อยากจะพัฒนาชีวิตให้ดีขึ้น เป็นคนที่อดทน มีความมุ่งมั่นตั้งใจสู้ไม่ถอยนะคะ ต้องการพัฒนาตัวเอง เพราะฉะนั้นเวลาเรียนรู้อะไรก็จะเรียนรู้จริงเอาจริงเอาจัง สู้อดทนจนกว่าจะชนะ จนกว่าจะรู้จริงในเรื่องนั้นๆนะคะ อันนี้คือเส้นพฤหัสนะคะ ข้าเจ้าก็มีทั้งสองข้างเลยนะคะ เป็นคนที่อดทนอะสู้ไม่ถอย เป็นแบบนั้นจริงๆนะคะ เวลาจะทำอะไรเนี่ยต้องทำให้ได้ แล้วก็มีเป้าหมายชีวิตชัดเจนตั้งแต่เด็กเลยนะคะ ทุกวันนี้ก็จะเป็นอย่างนั้น เพราะแต่ละวันเนี่ยเราจะทำอะไรบ้าง จะกินอะไรบ้าง เราจะวางเป้าหมายไว้เรียบร้อยนะคะ แล้วชีวิตที่มีเป้าหมายเนี่ยมันเหมือนรู้ว่าเราจะเดินไปทางไหน มันก็จะไม่สเปะสปะ ก็ส่งผลให้มีชีวิตดีๆขึ้นมาได้นะคะ อันนี้คือเส้นพฤหัสนะคะ แล้วก็ตรงบั้นปลายชีวิตนะคะ ของข้าเจ้าเนี่ยมีตัว M ตัว M เนี่ยเขาก็บอกว่าเป็นคนที่มีกินมีใช้ ไม่มีวันอดตายนะคะ ก็เกิดจากเรานี่แหละค่ะ เป็นคนที่รู้จักวางแผนการเงิน รู้จักใช้เงินนะคะ แล้วก็รู้จักต่อยอดเงิน พัฒนาสติปัญญาให้หาเงินได้นะคะ ก็คือรักการเรียนรู้นะคะ เนี่ยค่ะ เส้นพฤหัสรักการเรียนรู้ แล้วก็รู้จักวางเงินนะคะ ตัว M ตรงส้นมือก็คือบั้นปลายชีวิตอะไม่เดือดร้อนเงินนะคะ เพราะว่าข้าเจ้าก็ฝึกเป่าขลุ่ย ฝึกเทรดหุ้น ฝึกอะไรก็ตามที่โลกเขามีคนยังงงเลยว่า เฮ้า วัยข้าเจ้าอะทำไมแบบใช้นู่นใช้นี่ใช้ AI ใช้อะไรเป็น ซึ่งคนทั่วไปอย่างเด็กๆยังตามข้าเจ้าไม่ทันเลยนะคะ นั่นแหละค่ะ เพราะว่าข้าเจ้าเป็นคนรักการเรียนรู้ เราก็เลยมี M ก็คือมีวิธีการหาเงินได้ทั้งชีวิต เราจะไม่มีวันอดตายนั่นเองนะคะ ก็เราอยากจะมีชีวิตที่ดีนะคะ เราก็จะต้องรู้จักสะสมนะคะ เนี่ยค่ะ บั้นปลายชีวิตก็มีหลักทรัพย์นะคะอยู่ในวงการประกันนะคะของ AIA นะคะเขาก็จะสอนนะคะให้วางเงินเป็นระบบนะคะป่วยมีเงินจ่ายนะคะสบายมีเงินคืนตาย ครอบครัวไม่เดือดร้อนนะคะแล้วก็มีการวางแผนทำพินัยกรรมไว้เรียบร้อยนะคะก็คือมีความมุ่มานะอดทนนะคะมี M นะคะแล้วก็มีหลักทรัพย์ตอนบั้นปลายก็คือไม่จำเป็นต้องมีเงินเหลือเฟือค่ะแต่ว่ามีเงินซื้อข้าวกินนะคะอย่างทุกวันเนี้ยรถยนต์ก็ไม่จำเป็นต้องใช้แล้วนะคะก็ลงทุนกับ AI กับมือถือตอนนี้มีประมาณ6เครื่องนะคะมี iPad 3 เครื่อง มือถือที่เป็น ตัวถืออย่างเงี้ยอีก3เป็น6นะคะก็เดี๋ยวต้องไปซื้ออีกเครื่องหนึ่งเป็น7เพราะว่าเวลาที่เราเทรดหุ้นทำงานนะคะแล้วก็เราก็ต้องไลฟ์สด connect กับโซเชียลข้างนอกด้วยคือทำทุกทางที่จะทำให้เราสร้างสัมพันธภาพกับคนอื่นได้ด้วยเพราะมนุษย์เป็นสัตว์สังคมเราต้องมีเพื่อนแล้ว ใครที่รวบรวมคนรู้จักรวบรวมเพื่อนได้เยอะคนนั้นหาเงินได้นะคะเพราะว่าที่ไหนมีมนุษย์ที่นั่นหาเงินได้ค่ะเราเป็นฆราวาสเราต้องกินต้องใช้นะคะต้องมีเส้นสมองค่ะ เส้นสมองที่ยาวด้วยนะคะคือต้องฉลาดด้วยนะคะถึงจะรวยได้นะคะแล้วก็ต้องมี ถ้าเราจะเป็นหัวหน้าคนเจ้าคนนายคนเราก็จะต้องมีพวกเส้นพระอาทิตย์เส้นพระอาทิตย์ที่มาตรงนี้นะคะแล้วก็เส้นการค้านะคะเส้นเจรจาต่อรองนั่นเองนะคะเพื่อนๆรวยๆเฮงๆค่ะ